สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว หน้าต่างบานติดตายสองบานเลื่อนสองค่ะ แต่บ้านหลังนี้พิเศษกว่าบ้านหลังอื่นค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะสามชั้น พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของชั้นสองลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากวงกบไม้เดิมเหล็กดัดอันเดิมนะคะ เป็นงานใหม่ ห้องนี้จะถูกกั้นห้องใหม่ ติดตั้งแอร์ใหม่นะคะ ลูกค้าต้องการความแบบเป็นกระจกอลูมิเนียมหน้าต่าง บานเปิดแยกกลาง แล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่น ด้วยการเลือกเรานะคะ มาทำงานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียม บานติดตายสอง บานเลื่อนสอง พร้อมคาดกลางญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ งานนะคะ กระจกจะเลื่อนได้อย่างนี้เลยซ้ายขวา แบบนี้เป็นเลื่อนแยกออกกลาง ป้องกันขโมยด้วยการติดตั้งเหล็กดัดตรงกลางนะคะ จะติดตายสองเลื่อนสองแบบนี้เลย มีอุปกรณ์ล็อกให้อยู่ตรงกลางเหมือนในรูปเลย มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะคะ จะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ ลูกค้าสามารถเปิดกระจกทิ้งไว้ซ้ายขวาแบบนี้ รับลมได้นะคะ กันโจร กันขโมย กันยุงได้ เพราะมีมุ้งลวดฝังถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ มีมือจับให้แบบนี้เวลาเลื่อนเลื่อนแยกกลางนะคะ ถ้าเราอยากจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้นานๆข้ามคืนเราเปิดได้เลยสบายๆ เราไม่ต้องกลัวโจรกลัวขโมยเลยนะคะ เราสามารถล็อกหูช้างตรงนี้ได้อีกหนึ่งล็อก ล็อกกุญแจตัวนี้ได้อีกหนึ่งล็อก แน่นหนาแน่นอนค่ะ ลมพัดสบายๆเลยนะคะ ลูกค้าบ้านนี้ชอบความโปร่งนะคะ เลยเลือกสีอบขาวนะคะ อยากมีลูกเล่นคิคุคิคุน่ารัก เป็นลายผีเสื้อลายดอกไม้นะคะ เหมือนในรูปนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจงานเหล็กดัด งานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียมนะคะ ทักไลน์มาคุยกับเราดูค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่าง พร้อมงานเหล็กดัดบานเลื่อนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ